ครับ
ใช่ตัวเองเปล่า
ของผมของผม
ฮะจอนนี่
แต่มันหล่นตอนไหนงงเลย
ฮะ
เจ้าหน้าที่ให้ไปรับที่สภเลย
เกิดอะไรขึ้นครับทุกคนครับ เจ้าที่มาแจ้ง
เปล่ามีอะไรคุณหายไปเนี่ยมันอยู่ครบเลยอะ
โอ้ เอาละครับ
ใช่วางไว้ตรง โอ้วางไว้ตรงสภ
เนี่ย เนี่ยมาคดีน้องต่อแล้วก็ได้
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เจอตัวแล้วครับตอนนี้ฮะ
ต่อแล้วก็ได้สองคดีไง
ประมาณห้าพันบาท
เกิดอะไรขึ้นกับจอนนี่ฮะ
แบงค์ร้อยอีกไม่รู้กี่ใบแล้วก็แบงค์
คดีดังนะคะจอนนี่
ไปไปดูเลย
จอนนี่เป็นลืมกระเป๋าที่
เขาไม่ได้เก็บเขาไม่ได้เก็บได้นะลืมไว้ที่โรงพักป่ะ
ดูดิ
เออตำรวจเก็บไว้ให้ไปที่ไปที่อะไรเขาเรียกอะไร
ตำรวจ
ครับ
ได้นะคะ
สภบางหลวง
เออที่
ยังไม่แก่เลยนะคะ
ไม่ใช่ร้อยเวร
แอนว่าแอน
ธุรการ
จอนนี่ยังแก่
เขาเขาเขาเก็บไว้ให้ไปไปเลย
แล้วก็ไปเสร็จ
งงอยู่ว่าไปหล่นตอนไหนงง
มีรถ
เอาละครับลืมของไว้
ไปไหม
มอเตอร์ไซค์ไปไหม
มีมีรถอยู่ครับผม
รถอะไรไปรถใหญ่เหรอ
แล้วก็รีบไปถ่ายแล้ว
โอ้
คดีครับ
เจ้าหน้าที่เขาเก็บไว้ให้ครับเขาให้มาติดต่อสอบถามว่านักข่าวในนี้มีใครลืมไหม
ลืมของใช่ไหม
จอนนี่
เมื่อกี้แต่นี่
ลืมหมดเลย
ว่าผมจะผมจะมาประกาศเรียกแล้วชื่อจักริดแต่ผมอ่านนามสกุลไม่ออก
อ๋อ
เลขท้ายสี่เก้าห้านะครับผม
ถูกแล้ว
ครับจอนนี่ลืมของเจ้าที่นะครับอ่ะพี่นะครับเขาบอกว่านะลืมของไว้ที่สภไม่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 ไปเอา
แต่หลงหลงลืมลืมเหมือน
ต้องบอกว่าของอยู่ในกระเป๋า
อ่านี่มาดูโรงทานของทีมอสมหมู่บ้านครับ
กระเป๋ายังไม่รู้เลยว่า
ผมยังงงอยู่ว่าไปหล่นตอน
ตอนนี้เตรียมอันนี้มา
คดีน้องต่อ
ลืมจอนนี่ลืมของไว้ที่สภกระเป๋าตังค์นะ
มากลัวไม่ได้รู้
เมามะม่วง
นี่โดนมนต์สะกดอสมเข้าไปแล้ว
จอนนี่นะคะอายุน้อยแต่แก่มากนะคะเป็นลืมกระเป๋าไว้สภนะคะแล้วคนพื้นที่นะคะ
อันอันนี้ผมไม่ได้เก็บได้นะเจ้าหน้าที่เขาโทรมาให้เช็คให้หน่อยเดี๋ยวหาว่าผมเก็บได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เขาโทรมาให้ตรวจสอบให้หน่อย
ครับ
ผม
ยังจำหน้าผมได้ดีมากเลย
ก็ว่าคุ้นๆไง
เออ คุ้นๆเนาะ
เออมันคุ้น
น่าจำง่ายด้วย
เนี่ยพยายามเปิดหมวกเปิดแมสอะดีเดี๋ยวเผื่อเจออะไรผมได้ได้ตามถูก
เออ
ผมกำลังเอง
เงินตั้งห้าพันนั่นน่ะในกระเป๋าอ่ะเออ
มันก็เลยลืมรีบไง
แล้วกลัว
ที่มาทำข่าว
หาย
เนี่ยดีดีว่าไปลืมว่าสภนะทรัพย์สินได้อยู่ครบไปลืมที่อื่นเราไม่แน่นะ
ไม่เหลือเลยนะ
ใช่ใช่
เออ
ปรบมือให้กับตำรวจบางหลวงหน่อยครับผม
ขอบคุณมาก
ขอหัวใจรัวๆเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นกับจอนนี่ครับนะเจ้าที่ฝากให้พี่เข้ามาดูนะ
ผมเลยที่อยู่ในกระเป๋านะครับแฟนกลับบ้านไปได้เลย
ไม่ได้เข้าไปดูเลยค่ะ
หวานหรือเปรี้ยวครับผมส่งเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
นี่ฮะ มีมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับ มา บริการให้กับทีมนักข่าวนะ จากอสมหมู่บ้านนะครับทุกคน
ไปไหนอ่ะ
กันเองดีมากเลย
ลืม กระเป๋าไว้ อ้าว วางไว้ตรงไหนรถคนรถจอดรถนั่นแหละลานจอดรถอ่ะ
เดินตามคุณนะ
เอาแม่วางไว้เนี่ยพูดบรรยายให้
รับจ็อบรับจ็อบ
เป็นยังไงบ้างพี่วันนี้ ทีมอสมเรา
ดีสบาย
ครับผม
ครับผม
วันนี้มีอะไรมามามา
จะให้ไปด้วยไหมล่ะ
อ่านี่ครับมะม่วง โอ้อันนี้เก็บจากสวนแล้วฮะ
จากไร่เลยค่ะ
โอ้จากไร่เลย โอ้จากไร่พี่เขานะฮะ มีมะม่วงน้ำปลาหวานเอามาเสิร์ฟให้กับทีมข่าวนะครับ
เผื่อเขาจะไปต่อที่ไหน
โอ้เมื่อวานก็มี น้ำแดงนะครับ มี น้ำลำไยเนาะ เอามาให้กับทีมนักข่าวนะครับวันนี้ก็มีมะม่วงน้ำปลาหวานนะแดดร้อนๆกินเปรี้ยวๆก็โอเคอยู่นะ เปรี้ยวๆหวานๆอะไรสดชื่น
ได้สดชื่น ตื่นตัว
ครับผม สุดยอดเลยนะฮะ
อะไรอ่ะน้ำกระท่อม
น้ำกระท่อม
ได้ไง
โอ้น้ำกระท่อมมาด้วย
ได้เลย
นี่ฮะเอามาบริการฮะอันเนี้ยเอามาบริการอ่ะใครเปรี้ยวๆใครเปรี้ยวๆปากก็นี่นะครับ
เกลือไหมล้างไหม
ก็ชิมได้เลย นี่คือทีมอสมครับจิตอาสานะของหมู่บ้านครับ มีน้ำของน้ำแข็งมีน้ำเย็นบริการด้วยนะ นี่ฮะมันเอามาว่ามันเก่ามะม่วงว่ามันเก่า น้ำนะ ลำไยนะครับ น้ำแดงมาบริการให้กับทีม อันนี้ครับมะม่วงเอามาจากไร่เก็บมาใหม่ๆเลย อร่อยรสชาติดีฮะ เป็นทีมอสมหมู่บ้านนะครับ
วัดบอลใหญ่ ตาอะไรวะ
แล้ว เห็นบอกว่าจะมีการค้นหาตรงจุดบริเวณเนี่ย
จะเขาก็ว่างั้นเลยค่ะ
แต่ยังยังยังไม่ยังไม่รอให้แดดอ่อนก่อนใช่ไหมพี่ว่าไง
เบสเอ้ยนี่ลืมนี่นะนี่ ตรงนี้มาซื้อน้ำแข็งมากินวาง
ให้ตำรวจทำงานไปก่อน แต่ตำรวจเขาบอกว่าเขาจะเลิกวันนี้นะ
เหรอ ก็เดี๋ยวดูเขาว่ายังไงก็ดูเดี๋ยวก็ดูทีมของผู้ใหญ่เขาว่ายังไงเขาเราแบบ ประสานงานกันไป
ครับวันนี้ผู้ใหญ่บ้านมาไหมวันนี้
มาไปอยู่ไหนแล้วไม่รู้
ยัง
อืมเขาไปธุระอะไรกันที่ไหน
เอาไปธุระอยู่ ครับ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
นี่นี่ลาดได้นะ
นี่ฮะ นี่ก็มีมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับ มาบริการ ให้กับทีมนักข่าวแล้วก็ทีมกู้ภัยเนาะแต่วันนี้บรรยากาศก็ จะประมาณนี้ฮะ เงียบๆหน่อย นะครับ เพราะว่าการค้นหาก็ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยครับ ตลอดหลายวันที่ผ่านมา แทบทุกจุดอย่างที่เห็นนะ ถือว่าพลิกแผ่นดินหาเลยนะฮะ เหน็ดเหนื่อย มาพอสมควร นะครับ ทำให้การค้นหานะครับวันนี้น่าจะชะลอน่าจะอันนี้ไปก่อน นี่ฮะวันนี้ มีรถน้ำมาบริการด้วย
นายกบอกไอ้เหี้ยตู้ยังไม่พ้นซอยนี่เลยตังค์หมดไปแล้วพันหนึ่ง
เพชรวันนี้มีค้นหาอะไรอีกไหมครับวันนี้
การนายกทอม
อันนี้ปล่อยให้
เตะบอลเตะบอลอยู่ด้วยกัน
ให้ตำรวจทำก่อน ค้นหาก่อน ถ้าถ้าตำรวจน้ำยุติการค้นหาจะชาวบ้านจะค้นหาไหม
ต้องอันนี้ต้องรอ เขาคุยกัน
รอตกลงกันอีกทีหนึ่ง
แต่ตอนนี้เป็นนายก
วันนี้เราก็รีแลกซ์ไปก่อน ครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
เรา standby
standby ก่อน น้องคนนี้ขยันมากครับเห็นอยู่หน้างานตลอดครับ ตลอดหลายวันที่ผ่านมาโอ้นะแกดำผุดดำว่ายเนาะ งมตามฝั่ง นี่เป็นนะเยาวชนตัวอย่างนะขยันขันแข็งนะ จิตอาสาอย่างแท้จริงเลย นี่ครับบรรยากาศครับทุกคน รอให้ตำรวจค้นหาไปก่อนครับ วันนี้นะครับถ้าตำรวจยุติการค้นหา ชาวบ้านจะประชุมกันอีกที ว่าจะยังไงต่อนะครับ อ่ะนี่คือบรรยากาศตรงจุดกองอำนวยการเนาะ ว่าเป็นอย่างไรมีอะไรยังไงนะครับถ่ายบรรยากาศทุกคนได้ชมกันครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่นะครับ นี่ มะม่วงมะม่วง
สามเศร้าอ่ะยายแก้วอีกคน บ้านอยู่สามมุมยายแก้วอยู่ในที่ผม จะมาจากเขามาก่อนตอนนั้นพา